รุ่งแสงตะวัน ส.พาราช ថ្ងៃនេះដល់ងាដល់ជាចំណាប់เลย
ขอบคุณ
ឯងហូបស្ដីមក กินอะไรมา
เสือស៊ីបាយដេកជី
ស៊ីបាយដេកជី មើលอาจารย์บุญชอบ นู่น ยิ้มไม่หุบเลย
ครับผม
ยิ้มไม่หุบเลย มั่นใจตั้งแต่ยกไหน
คือยก 2 3 4 เลยครับ
ยก 2 3 4 เริ่มมั่นใจแล้ว
โอ้ หมัด ต่อยหมัดออกอาการแล้วก็เดิน
เดิน
ทำได้ครับ
ทำได้ วันนี้ย้ำชัย 3-1 นะ
ครับผม
3-1 ได้อัดฉีดไหมวันนี้
อัดฉีด 20,000 จากพี่ทวีศักดิ์เลยครับผม
โอเค 20,000 ก็เอา ถือว่าเป็นค่าน้ำมันนะ
ของขวัญปีใหม่ครับ
ของขวัญปีใหม่ ได้ดูเดือดด้วยนี่
ครับผม
โอเค
เดือดอย่างดี
โห วันนี้โชคดีมากๆ เลย
ครับผม
ขอบคุณ
ตั้งใจมากครับผม
ตั้งใจมาก วันนี้ขอบคุณแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อย
ขอขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศและแฟนมวยไทยเจ็ดสีครับ ที่เชียร์รุ่งแสงตะวันครับ วันนี้ทำได้แล้วครับ
ทำได้เนี่ย ทำได้ ลูกศิษย์อาจารย์บุญชอบ คุณพ่อบุญชอบ โอ้ หนุนยิ้ม ปากไม่หุบเลย ทั้งคู่เป็นนักสู้จากบุรีรัมย์เปอร์นะ พูดเขมร พูดเขมรไม่ได้หรอกเนาะ พูดได้ไหม
พูดได้นิดหน่อยครับ
ส่งซิกเขมรถึง FC บุรีรัมย์หน่อย ภาษาเขมร
ผมขอขอบคุณแม่បងប្អូនชาวบุรีรัมย์ครับ ที่ช่วยเชียร์รุ่งแสงตะวัน ว่าថ្ងៃនេះធ្វើបានហើយបាទ
ធ្វើបាន รุ่งแสงตะวัน ធ្វើបានហើយ เอาบุญชอบ หนู หนู ยิ้มไม่หุบเลย ยิ้มไม่หุบเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ